อย่าทำกูอย่าทำกู โอเคทุกคนก็มาต่อกันที่ part 2นะครับผมจะไม่ทำฉากเขียวแล้วเพราะว่าทำฉากเขียวแล้วแม่งฉากเขียวมันกระเพอเนาะทุกคนดูไม่รู้เรื่องนะครับปะ <coughs> ต่อจากเดิมเลยนะฮะ part ที่เราเล่นจบเนี่ยคือเราตกจากข้างบนปุ๊บแล้วเราหน้าผานะครับ <coughs> เสียงแหบไปกินกาแฟ โอเคนะฮะนี่อยู่ร้านกาแฟเลยเนี่ย แต่ let's go โคตรมืด <laughs> เห็นทางปะ จะไม่ เทียนแทบไม่ช่วยอะไรตอนนี้ โอเคกดย่อ นึกว่าจะไม่ได้ใช้ย่อแล้วเนี่ย ถ้ามีเสียงลมหรือเสียงรถก็ขอโทษด้วยนะผมอยู่ร้านอาหารนะฮะ <coughs> ดูดิเทียนแทบไม่ช่วยอะไรเลย มืดเกิน <coughs> หน้าเสียงแหบ ลูกอมแกเจ็บคอตั้งข้าวแล้วปะ ว่าเราควรเจอบ้างนะฮะ อดแย่แล้วทุกเทียนจะหมด ขอสำรวจกันนะ ตรงนี้มีเอาเรียบร้อยเทียนหมดนะฮะ โอเคตรงนี้มีเทียนนะฮะ ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วละ ผมอาจจะใช้เกมนี้จบภายในวันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้นะฮะ คือรถใครวะ น่าจะขี่รถได้เนาะ คือเรื่องของ part ที่แล้วผมสรุปให้นะคือเราเติมน้ำมันรถนะแล้วก็ขับมาตามทางเนาะแล้วก็เกิดฟ้าผ่าไปรถเราก็เลยตกข้างทางนะครับ ขับไปไม่ได้ก็เลยต้องหาความช่วยเหลือนะ มีฮัลโหลมีใครอยู่ไหม เอาแล้วไงต่อ เอาแหลก โอเคตอนนี้มีตู้ให้แอบนะ ลมพัดโคตรแรง วันนี้ผมเปลี่ยนที่ย้ายนั่งนะมานั่งแทน ผมอาจจะยิงยาวให้จบไปเลยนะ ถ้ามันจบได้ จะได้แคสหลายเกมไหมแค่หลายเกมเดียวทุกคนจะเบื่อนะ ลมก็แรงซะเหลือเกิน อุ้ย ตกใจนะฮะ หนูโผล่มา โอ้ ตกแรงเกิน เอฟเฟกต์หมอก เอาวิ่งติดปุ่มวิ่งเป็นโคตรยากอะ การที่จะเล่นเกมนี้ต้องแบบบังคับปุ่มวิ่งดีๆนะ โดยรวมว่าเกมทำมาดีนะแต่ว่าทำปุ่มวิ่งเนี่ยมันเล่นยากมาก ตู้โคตรเยอะ เสียง มา เจอแล้วทุกคน โทรศัพท์นะฮะ เฮ้ยจะกระโดดไหมวะจะเก็บของกระโดดเฉย ถ้าไม่จุดไฟนี่คือมองไม่เห็นเลยนะ โอเคโทรศัพท์มาใส่นะครับ โทรเลย191ช่วยด้วยลุง ไฟดับ อะไรวะเนี่ย ว้าว ปั่นไฟกัน Dead by Daylight ไม่เหี่ยวโคตรแม่นทีเดียวติด แต่มันไม่ติดนะทีนี้ น้ำมันนะ อย่าทำกูอย่าทำกู ไปแล้วจังหวะนี้เขียวมือดิ วิ่งกี่โลเลยล่ะ เฮ้ยตีกูอีกโอ้ อย่าขอโทษกับพี่ โจ๊ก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  เลือดเต็มหน้าจอเลย พันยาก่อนปะ เก็บปัญญาก่อนนะทุกคนจะตายนะครับ เราต้องวิ่งบนบ้านนะไม่งั้นแม่งมาตามเลยนะ กวาดลายกลับให้เร็วเลย ทุกคนอยู่ในบ้าน รถอะไรไม่รู้อะ ผมต้องหาทางกลับไปตรงเครื่องปั่นไฟก่อน เนี่ย โอเวนเติมไม่ได้ไม่มีอันนั้นอะ ไม่มีถังน้ำมันมันหลุดมือ ไอ้ห่านั้นอยู่ในบ้านเลย เย่แล้วทุกคน ทั้งรถทั้งลมสุดยอดเฮ้ยอะไรอะ ไม่มีอะไรเลย โอ้โหผมจะกลับเข้าไปในบ้านนะครับไม่เอาของ เอาติดต้นไม้ จะทำกูเลยนะลุงกูแค่จะขอความช่วยเหลือ มันก็โหดร้ายเกิน เฮ้ยมีด เก็บดีรอเลยล่ะ เฮ้ยตรงนี้มีบ้านด้วยเหรอ โอ้เอามีดงัดเลยนะทุกคน เฮ้ยอะไร มันคือสายอะไรสักอย่างนะครับ ตอนนี้คือแบบมืดมาก กรีด มีอะไรปะ ไม่มี ถังมันอยู่ไหนวะ ที่ผมเก็บมามันหลุดมืออะ ไอ้ลุงนั่นแม่งทำถังผมหลุดมือ ข้างหลังกูแน่นอนชัวร์ เฮ้ยกูจะถังคือไอ้ลุงถังนู่นเนี่ยถังกูมา กูแค่ต้องการออกไปจากที่นี่มึงจะฆ่ากูตั้งว่าจะฟักอะไรเนี่ย ถัง Holy shit วิ่งกี่โลเลยล่ะ อดเทียนกูก็หมด โอเคทุกคนขอจบไปที่ตรงนี้ก่อนนะฮะแล้วพรุ่งนี้ผมจะทำการ เล่นให้จบนะแล้วก็มาดูกันนะว่ามันจะเป็นไงฉากจบนะครับวันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะเพราะว่า กูไม่ไหวแล้ว ไอ้ห่าลุงฆ่ากู ตายเลยทุกคนไปเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายฮะ